สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย บนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง ผมขอนำเสนอเรื่องราวลี้ลับครับในวันนี้ เป็นเรื่องราวเมื่อครั้งที่หลวงปู่สมชายฐิตวิริโย แห่งวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรี ได้ไปพบประสบการณ์เรื่องราวการไปท่องบนโลกทิพย์โลกสวรรค์ และช่วงท้ายจะเป็นเรื่องราวที่หลวงปู่หาญชุตินทโร ได้สนทนากับหลวงปู่สมชายว่า ได้เคยไปท่องเมืองนรกเช่นกัน เรื่องราวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ครั้งนั้นหลวงปู่สมชาย ได้ลงมาจากการบำเพ็ญภาวนาบนภูวัว มาที่วัดป่าอิสระธรรม ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ซึ่งท่านมาพร้อมกับสามเณรรูปหนึ่ง และติดไข้ป่าอาการหนักมาทั้งสองรูปเลยครับ ท่านทั้งสองได้มากราบขอนิสัยกับหลวงปู่ศรีลาอิสโร ซึ่งเป็นศิษย์ผู้ใหญ่รูปหนึ่งของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่สมชายได้บอกว่า ปฏิปทาอากัปกิริยาของหลวงปู่ศรีลานั้น คล้ายกับหลวงปู่มั่นมาก ท่านกล่าวเสมอว่า อาจารย์องค์ที่สองของท่านนั้น นอกจากหลวงปู่มั่นแล้ว ก็คือหลวงปู่ศรีลานี่เองเหตุการณ์ครั้งนั้นหลวงปู่สมชายมีอายุเพียง ยี่สิบหก ปี เพิ่งบวชได้ราวๆ หกพรรษาเท่านั้น แต่ก็มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติเป็นอย่างมาก โดยหลวงปู่ศรีลาเคยกล่าวไว้ครั้งหนึ่งว่า ครูบาสมชายเป็นผู้ที่ทำจริง เอาจริง มีความพยายามสูง ถ้าท่านไม่ตายไปเสียก่อน ท่านคงได้คุณธรรมขั้นสูงอย่างแน่นอน และคงได้เป็นกำลังของพระศาสนารูปหนึ่งก่อนที่หลวงปู่สมชายจะมาจำพรรษากับหลวงปู่ศรีลานั้น ก็ได้เร่งความเพียรอย่างหนักบนภูวัว ซึ่งครั้งนั้นเป็นป่าดงดิบครับ จึงหลีกหนีเรื่องอาการไข้ป่าไม่พ้น แม้จะมีอาการไข้ป่า แต่ท่านก็ไม่ลดความเพียรลงเลย โดยตลอดไตรมาสสามเดือน ที่มาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าอิสระธรรมนั้น ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานถือเนสัชชิก คือไม่เอนกายลงนอนจำวัดเลยท่านได้ทำความเพียรด้วยสามอริยบทก็คือ ยืน เดิน และนั่ง ตลอดทั้งข้อวัดต่างๆ ท่านก็ได้ปฏิบัติไม่เคยขาด จนกระทั่งใกล้จะออกพรรษา อาการไข้ป่าก็ไม่ทุเลาลง แต่กลับรุนแรงขึ้นไปอีก หลวงปู่สมชายได้ป่วยด้วยพิษไข้ป่า แม้จิตใจจะเด็ดเดี่ยวแข็งแกร่งปานใด แต่ร่างกายที่ไม่ได้พักผ่อนเอนกายลงจำวัด จึงมีอาการเหมือนธาตุขันธ์แทบจะแตก จนมีอาการเมื่อฉันจังหันแล้ว อาเจียนออกมาทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าพิษไข้ป่านั้นสูงมาก จนท่านต้องเอนกายลงนอนด้วยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ในขณะนั้นเองครับ ท่านก็ได้กำหนดจิตภาวนา เพื่อขจัดความทรมานของธาตุขันธ์ แต่โดยที่สุดแล้วแห่งทุกข์นั้น ก็ทำให้จิตนั้นเริ่มกระสับกระส่าย จนไม่รู้ว่าจะเอาจิตใจไปวางไว้ตรงไหน เพราะทุกขเวทนานั้นมีมากกว่า แล้วก็มีความรู้สึกว่า ความรู้สึกต่างๆมาจับที่ท้องมากที่สุด หลวงปู่สมชายบอกว่าเหมือนมีก้อนหินใหญ่มาทับที่ท้อง จนท้องยุบลงไปเรื่อยๆ และเริ่มหายใจไม่ออก อาการเป็นอย่างนี้สักครู่ใหญ่ จนอาการมีการสะอึกขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่าอาการทุกข์นั้นก็ได้หายไปปิดทิ้ง หลวงปู่ก็ลุกขึ้นมาทันทีครับ ท่านก็นึกแปลกใจว่า อาการป่วยแสนทรมาน ทำไมมาหายแค่การสะอึกเพียงครั้งเดียว หลังจากที่ท่านรู้สึกว่าตัวเองนั้นหายป่วยแล้ว ก็เลยนึกถึงสามเณรที่ป่วยไข้ป่าเช่นกัน ท่านจึงเดินไปดูอาการของสามเณร แต่ทันใดนั้น ท่านก็รู้สึกว่ายังไม่ทันได้ก้าวเท้าออกไป แต่ได้ปรากฏว่าตัวของท่านนั้นไปถึงสามเณรทันที และมองเห็นสามเณรนอนหลับเป็นปกติ ท่านจึงไม่อยากรบกวนสามเณร กลัวว่าสามเณรจะตื่นขึ้นมา และคิดว่าพรุ่งนี้ตอนกลางวันจะมาเยี่ยมใหม่ ขณะนั้นครับหลวงปู่ท่านก็คิดถึงเรื่องของงานบุญกฐิน ที่ทางวัดกำลังจะจัดขึ้น จึงอยากจะรู้ว่าพิธีนี้จะให้ช่วยอะไรได้บ้าง พอนึกแค่นั้นก็ไปปรากฏตัวบนศาลาทันที ได้มองเห็นสิ่งต่างๆบนศาลาอย่างชัดเจน ทั้งๆที่ช่วงนั้นเป็นเวลากลางคืน แต่กลับเหมือนมองเห็นในตอนกลางวัน พอมองไปอีกด้านหนึ่งของศาลา ก็เห็นหลวงปู่ศรีลากำลังประชุมพระเณร และได้ยินเสียงหลวงปู่ศรีลาพูดยกย่องท่านว่า เสียดายเหลือเกิน ถ้าครูบาสมชายต้องตายไป เพราะท่านมีความเพียรมาก แม้ตอนนี้ก็ป่วยอย่างหนัก เมื่อวันก่อน ครูบาสมชายก็ได้ฝากไว้ว่า ไม่ต้องห่วงท่าน ขอให้เพียงพระเณร เอาน้ำใส่กาไปไว้ให้ที่หน้ากุฏิก็พอ ถ้าท่านตายไป ก็ขอให้ฝังเลย ไม่ต้องเผา ดูสิ ท่านไม่ต้องการเป็นภาระของสงฆ์เสียอีก ในขณะที่หลวงปู่สมชายยืนฟังอยู่นั้น ก็หวนคิดได้ว่า การมายืนฟังครูบาอาจารย์พูดคุยกัน โดยที่ตัวเองไม่ได้อยู่ในวงสนทนา เป็นอาบัติทุกกฎ และเสียมารยาทอย่างมาก ท่านจึงรีบลงจากศาลาทันที ในขณะที่หลวงปู่สมชาย ลงมาจากศาลาจะกลับไปที่กุฏิ ก็ได้พบกับสุนัขที่ท่านเลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง จึงคิดอยากจะเดินไปเล่นกับมันเพราะเป็นสุนัขที่ท่านเลี้ยงไว้ตั้งแต่มันยังเล็กๆซึ่งตามปกติแล้วสุนัขตัวนี้เมื่อเห็นท่านมันจะวิ่งเข้ามาหาท่านเลียแข้งเลียขาท่านทันที แต่วันนี้เมื่อมันเห็นท่านกลับวิ่งหนีทันทีเลยครับท่านก็เดินตามมันไปแต่มันก็วิ่งหนีไปเรื่อยๆในใจของท่านนั้นก็คิดว่าหรือว่าสุนัขตัวนี้สามารถเห็นผีได้จริงๆ หลังจากนั้นหลวงปู่สมชายก็เดินกลับกุฏิ พอเปิดประตูกุฏิก็ต้องตกตะลึงเพราะสิ่งที่เห็นเบื้องหน้านั้นเป็นร่างของท่าน ที่นอนอ้าปากตาเหลือกอยู่บนเตียง ท่านก็อยู่ในอาการแปลกใจอย่างมากว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ที่ยืนอยู่นี่ก็เราที่นอนอ้าปากตาเหลือกบนเตียงนั้นก็เรามันเป็นอะไรกันแน่ ท่านคิดว่านี่หรือที่เรียกว่าผลแห่งสมาธิ ทำให้คนเดียวเป็นสองคนได้ ขณะที่ท่านคิดตรึกตรองอยู่นั้นก็ได้ปรากฏชายสองคนใส่ชุดสีขาวแล้วพูดพร้อมกันว่า ผมมาพาท่านไปเที่ยวบ้านครับ หลวงปู่จึงถามว่า บ้านที่ร้อยเอ็ดหรือเขาก็ตอบว่าไม่ใช่ครับ หลวงปู่ก็เลยบอกว่า ยังไปไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้ยังสงสัยอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมากันแน่ นั่นก็เรา นี่ก็เราถ้าพรุ่งนี้ครูบาอาจารย์ถามจะตอบไม่ถูก ชายสองคนนั้นก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรครับ ถ้าท่านไปกับพวกผม แล้วท่านจะสิ้นสงสัยเอง หลวงปู่สมชายจึงยอมตกลงไปกับชายทั้งสองคนนั้น พอเพียงแค่ตอบตกลงเท่านั้น ก็มีความรู้สึกคล้ายกับว่าลอยตามเขาไปทันที โดยลอยออกไปทางทิศตะวันออกของกุฏิ และลอยไปสู่ดวงดาวดวงหนึ่งหายวูบเข้าไป พอไปถึงอีกสถานที่แห่งใหม่ หลวงปู่ได้บอกว่า รู้สึกคล้ายๆเมืองมนุษย์โลกเรานี้เอง แปลกตรงที่ต้นไม้ดูเป็นระเบียบและสูงมาก กิ่งก้านสาขาประสานถึงกันหมด พอมองขึ้นไปเบื้องบน ก็เห็นเป็นสีทองเหลืองอาราม ส่วนข้างล่างปูลาดด้วยหญ้าเหมือนพรมคลุมเต็มไปหมดจนไม่เห็นพื้นดินแม้ตารางนิ้วเดียว เหยียบไปตรงไหนก็นิ่มไปหมดเลย ขณะนั้นหลวงปู่ก็บอกว่าสภาพจิตใจรู้สึกเปลี่ยนไปโดยทันที รู้สึกอ่อนโยนอย่างบอกไม่ถูก และพอก้าวไปถึงที่ไหนก็ได้ยินเสียงขับกล่อมอยู่ตลอดเวลาคล้ายเสียงดนตรี ยิ่งทำให้จิตใจเยือกเย็นอ่อนโยนเป็นลำดับ จนมาถึงบ้านหลังหนึ่ง แล้วชายสองคนนั้นก็บอกว่า นี่แหละบ้านของท่าน ที่เราจะพามา หลังจากนั้นชายสองคนนั้นก็พาเข้าบ้าน ท่านก็ถามว่าใครเป็นผู้สร้างไว้ให้ เขาก็ตอบว่า ที่เรากำลังอยู่นี้คือโลกทิพย์ ของทั้งหมดไม่มีใครสร้าง เพราะเกิดขึ้นเอง เป็นไปด้วยอานิสงส์ผลบุญเมื่อครั้งที่ทำไว้ตอนเป็นมนุษย์ พอชายสองคนนั้นพูดดังนั้น ท่านก็คิดว่า ถ้าอย่างนั้น เราก็ตายแล้วสิ ถ้าตายอย่างนี้จะไปกลัวตายทำไม ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย ท่านจึงได้ถามกับชายสองคนนั้นอีกว่า แล้วบ้านหลังนี้เกิดมาด้วยจากสาเหตุอะไร เขาก็บอกว่า บ้านหลังนี้เกิดจากอานิสงส์การสวดปาติโมกข์และเล่าถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นให้ฟังว่า สมัยหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ท่านได้จำพรรษาอยู่กับหลวงปู่ฟั่นอาจาโร ที่วัดป่าภูธรพิทักษ์จังหวัดสกลนคร ในปีนั้น ท่านได้ตั้งใจสวดปาติโมกข์และสวดได้ดีมาก และน้อมใจในการสวดจนเกิดปราสาทหลังนี้ขึ้นมาโดยทันที พอหลวงปู่สมชายได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก พอมองไปข้างนอกก็มองเห็นสวนมะม่วงสวยงามขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อย ร่มรื่น และมีลานหญ้ามีน้ำตกไหลดูสดชื่นไปหมด มีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ดูแล้วเป็นสถานที่น่ารื่นรมยิ่งนัก จากนั้นหลวงปู่สมชายจึงถามชายสองคนนั้นอีกว่า สวนมะม่วงแห่งนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร เขาก็ตอบว่า เป็นอานิสงส์ที่ท่านได้น้อมถวายมะม่วงแก่ครูบาอาจารย์ด้วยจิตนอบน้อม ซึ่งเป็นเหตุการณ์เมื่อครั้งที่ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ท่านได้ไปบิณฑบาตที่บ้านธาตุนาเวง ซึ่งเป็นสายบิณฑบาตที่ไกลกว่าทุกสาย และลำบากมาก ต้องข้ามน้ำข้ามคลอง ผ้าสบงต้องเปียกเลอะทุกวัน จนไม่มีพระเณรอยากจะไปกัน เมื่อไม่มีใครไป ท่านจึงเดินบิณฑบาตไปรูปเดียวตลอดพรรษา และมีอยู่วันหนึ่ง ชาวบ้านได้ถวายมะม่วงอกร่อง ใส่บาตรมาหลายลูก เมื่อเดินกลับวัด ท่านมีความตั้งใจจะถวายมะม่วงนี้ ให้กับครูบาอาจารย์ทุกรูป เพราะเป็นอาหารอันประณีต เมื่อถึงวัด ท่านจึงน้อมถวายมะม่วง ใส่บาตรครูบาอาจารย์จนหมด ไม่เหลือไว้ฉันเลยแม้แต่ลูกเดียว เป็นการน้อมใจถวายจริงๆ จึงบังเกิดสวนมะม่วงนี้ขึ้นมา จากนั้นชายสองคนนั้นก็พาหลวงปู่สมชาย ไปดูสถานที่ต่างๆอีกมากมาย ในใจตอนนั้นหลวงปู่ก็คิดว่า อานิสงส์ที่เราทำไปนั้นทำไมช่างน้อยนัก ทั้งเคยสร้างโบสถ์และวิหารก็หลายหลัง ให้ทานด้านอื่นๆก็มีอีกมากมาย ทำไมไม่เห็นอานิสงส์เลย เหตุใดจึงมีอานิสงส์แค่สองอย่างนี้เท่านั้นเอง หลวงปู่จึงได้ถามถึงสาเหตุนี้กับชายทั้งสองคน ก็ได้รับคำตอบว่า นั่นท่านสักแต่ว่าทำ โดยไม่มีจิตใจนอบน้อมลงไปว่าทำเพื่อกุศล ทำมากเท่าไรก็มีอานิสงส์น้อย แต่ว่าอานิสงส์ทั้งสองอย่างที่ประจักษ์อยู่นี้ ท่านทำด้วยใจนอบน้อมจริงๆ หลวงปู่สมชายได้เล่าว่า การไปยังโลกทิพย์ครั้งนี้ ก็รู้สึกเหมือนตนเองเป็นเทวดาระดับชาวบ้านเท่านั้น เพราะเทวดาองค์อื่นๆ เปรียบเสมือนเทวดาเศรษฐี เทวดาพระราชาเลย ในใจตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจ และคิดอยากจะกลับมาสร้างบารมีใหม่ เพื่อเป็นการแก้ตัวสักครั้งหนึ่ง ระหว่างนั้นหลวงปู่สมชายจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานทันทีว่า ถ้าข้าพเจ้ามีบุญบารมีมากพอ ขอให้เทพเจ้าจงได้ยินคำอธิษฐานนี้ ยินยอมตามคำขอของข้าพเจ้า แต่ถ้าหากไม่มีบุญบารมีที่จะสร้างความดีเพื่อประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ขอให้เทพเจ้าไม่ยินยอมด้วยเถิด เมื่อท่านอธิษฐานจบดังนั้น เทวดาทั้งหมดก็พากันยกมือขึ้นกล่าวสาธุการ เสียงดังกระหึ่มทั่วโลกสวรรค์เลยครับ เทวดาทั้งสองก็กล่าวว่า ท่านจะกลับไปยังโลกมนุษย์ครั้งนี้ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น เมื่อท่านกลับลงไป จงพยายามสร้างความดีให้เต็มที่ และขอให้น้อมใจกระทำทุกครั้งไป ความดีเหล่านั้นจะสะสมเป็นบารมีที่สูงขึ้น ขอให้ท่านอย่าได้ประมาท เพราะอายุขัยของท่านนั้นมีอยู่จำกัด หลังจากนั้นเทวดาทั้งสองก็มาส่งท่านที่กุฏิเช่นเดิม จากนั้นเทวดาได้บอกให้ท่านหลับตา พอท่านหลับตาปุ๊บก็มีความรู้สึกว่า เข้าไปอยู่ร่างเดิมอีกครั้งหนึ่ง แต่ด้วยร่างกายปราศจากวิญญาณไปนานราว สิบห้า ชั่วโมง จึงรู้สึกว่าร่างกายแข็งเหมือนท่อนไม้ ท่านต้องใช้ความพยายามค่อยๆขยับตัวทีละน้อย จนกระทั่งขยับมือได้ แล้วค่อยๆยกมือมาบีบที่ปากที่อ้าให้หุบลง และใช้มือนวดกระบอกตา จึงเริ่มลุกขึ้นมานั่ง และฉันน้ำไปราวๆหนึ่งลิตร และออกไปยืนตากแดดยืดแข้งยืดขา ภายหลังที่หลวงปู่สมชายได้รับอนุญาตให้กลับมาโลกมนุษย์ ท่านก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติของสมณเพศ และไม่เคยมีนิมิตบอกเหตุจากเทวดาโลกทิพย์อีกเลย จนเวลาผ่านล่วงไป จนแทบจะจำไม่ได้ จนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เทวดาในโลกทิพย์ได้กลับมาหาท่าน พร้อมทวงคำสัญญา ซึ่งตั้งแต่หลวงปู่กลับมา ท่านก็ได้สร้างกุศล และทำด้วยใจนอบน้อมตลอดมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ณ วัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรี ขณะนั้นหลวงปู่สมชาย ได้กำลังจัดเตรียมสัมภาระ และเครื่องสังฆทานต่างๆเพื่อเดินทางไปทอดผ้าป่าถวายครูบาอาจารย์ที่บ้านเกิดในจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้ แล้วก็เป็นเสื่อเมืองจันทบุรี ตลอดทั้งอาหารแห้งของทะเลที่คัดมาแล้วว่าประณีต และมอบหมายให้ไวยาวัจกร เดินทางไปยังตัวเมืองเพื่อติดต่อเหมารถบัสห้าคัน เพราะมีญาติโยมจะเดินทางไปทำบุญด้วย ขณะนั้นเองครับหลวงปู่สมชายก็เกิดอาการวิงเวียนหน้ามืด คล้ายจะเป็นลม จึงได้หันมาบอกพระอุปถากว่า ให้อยู่ทางนี้ คอยต้อนรับญาติโยมที่จะนำอาหารมาถวายที่จะนำเครื่องสังฆทานต่างๆไปถวายพระป่าให้ดีๆ หลวงปู่มีอาการไม่ค่อยดีขอกลับไปพักบนกุฏิชั่วคราวแล้วจะลงมาดูใหม่ เมื่อหลวงปู่ขึ้นกุฏิครับท่านก็ฉันยาพาราเซตามอล และก็เอนกายพักผ่อน ขณะกำลังครึ่งหลับครึ่งตื่นแต่สติก็ยังรู้กับการบริกรรมพุทโธที่ปลายจมูก บรรยากาศตอนนั้นครับทั่วขุนเขาสุกิม ก็เงียบลงอย่างผิดปกติ ลมที่เคยพัดก็หยุดสนิท เสียงหลิ่งเลไรทั่วผืนป่าพลันเงียบสนิทเลยครับ แต่ก็มีเสียงสุนัขพากันเห่าหอนไปเป็นทอดๆจนเป็นที่ฉงนให้แก่ญาติโยมที่มาเตรียมงานบุญพระป่าครั้งนั้น ขณะนั้นเองก็ปรากฏกายเทวดา ที่เคยมารับหลวงปู่ เขาก็บอกว่า ครบกำหนดแล้วตามที่ท่านได้ขอไว้ บัดนี้บารมีของท่านได้เต็มเปี่ยมแล้วจึงขอนิมนต์ท่านกลับสู่โลกทิพย์ด้วยเถิด ในใจตอนนั้นหลวงปู่ก็คิดอยากจะกลับโลกทิพย์เช่นกัน แต่พอนึกไตร่ตรอง ก็เหมือนเป็นการตัดช่องน้อยแต่พอตัว เพราะตัวเราเองจะไปเสวยสุขบนวิมาน แต่ทิ้งลูกศิษย์ที่ยังบำเพ็ญภาวนา ยังไม่ถึงไหนต้องดิ้นรนกัน แต่ก็คิดถึงญาติโยมที่อุปถากที่คอยอุปการะทุ่มเท ทุ่มเทกายใจสร้างวัดเขาสุกิม ยังไม่ทันเท่าไร เราก็ต้องมาจากไปเหมือนทิ้งเขาไป อีกอย่างหนึ่งก็นึกถึงโบสถ์ที่สมเด็จพระสังฆราชเพิ่งได้มาวางศิลาฤกษ์เมื่อสองปีก่อน ยังไม่ทันได้สร้างขึ้นมาเลย จะมาตายได้อย่างไร และที่สำคัญคือกองผ้าป่าที่กำลังจะจัดขึ้นถ้าเราตายไปตอนนี้จะไม่เกิดโกลาหลขึ้นหรือ ท่านจึงได้กล่าวกับเทวดาที่มารับว่า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเดินทางไปกับท่านตามที่ท่านได้แนะนำไว้ครั้งก่อน แต่วาระและโอกาสขณะนี้ หาสมควรไม่ ด้วยเหตุปัจจัยทั้งหมดดังกล่าว เมื่อหลวงปู่กล่าวดังนั้นแล้ว เทวดาทั้งสองก็หันหลังหายไป โดยที่ยังทิ้งปริศนาว่าจะกลับมารับท่านอีกเมื่อไหร่ หลวงปู่สมชายได้กล่าวถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นนะครับเพื่อเตือนสติญาติโยมว่า ขออย่าได้ประมาทในชีวิตกันเลย เพราะเราไม่รู้เลยว่าจะต้องจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ ขอให้ดำรงตนในความดีทุกขณะจิตไม่ให้เสียชาติเกิดที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว หลวงปู่สมชายได้ปรารภเสริมต่ออีกว่า เรื่องไปโลกทิพย์ครั้งนี้ ต้องขอบคุณหลวงปู่หาญชุตินทโร ถ้าไม่มีหลวงปู่หาญรับรอง คงไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง กลัวเขาจะหาว่าเพ้อด้วยพิษไข้ป่า หลวงปู่ได้เล่าว่าหลังจากที่ฟื้นจากไข้ป่า จึงได้นำเรื่องราวนี้ไปเล่าให้คนอื่นฟังก็พากันหัวเราะว่าเป็นบ้า ไข้ป่าขึ้นสมอง จึงได้หยุดเล่าเรื่องราวดีๆนี้โดยทันที หลวงปู่สมชายได้บอกว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่เกิดเหตุการณ์ไปเมืองโลกทิพย์นั้น ภายหลังจากออกพรรษาไม่นาน หลวงปู่หาญได้กลับมาจำพรรษากับหลวงปู่ศรีลา จึงได้เล่าเรื่องราวให้หลวงปู่หาญฟังเพื่อให้ช่วยจำและอย่าไปเล่าให้ใครฟังเพราะเขาจะหาว่าบ้า หลวงปู่หาญก็สมทบต่ออีกว่า นั่นน่ะสิ ผมเองก็เคยตายไปแล้วเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ไปโลกสวรรค์อย่างท่านอาจารย์นะ แต่ผมไปเมืองนรกมา หลวงปู่สมชายจึงได้ถามไปอีกว่า เมืองนรกเป็นเช่นไร หลวงปู่หาจึงเล่าเรื่องราวให้ฟังดังนี้ครับ สมัยที่ผมยังไม่ได้บวช ปีนั้น คนในหมู่บ้านเป็นไข้ทรพิษ และระบาดกันร้ายแรง ตายกันหลายคนเพราะไม่มียารักษาโรค ถ้าครอบครัวไหนเป็นจะติดต่อลูกเมียทั้งหมด ใครเป็นโรคนี้ญาติพี่น้องจะให้ไปนอนที่กระท่อมตามคันนา หลวงปู่หาญบอกว่าผมเองนั้นก็ติดโรคไข้ทรพิษ ฝ่ายญาติก็เอาตัวไปนอนที่กระท่อมกลางนา เอาใบกล้วยมาปูให้รองนอน แล้วนำข้าวน้ำไปวางไว้ห่างๆวันหนึ่งรู้สึกไข้ทรพิษกำเริบหนัก ปวดแสบปวดร้อนไปทั้งตัว หิวน้ำมากแล้วก็เกิดอาการสะอึก ปรากฏว่าเมื่อสะอึกไปแล้วอาการก็เบาหายไข้ทันที พอลุกขึ้นมานั่งก็พบกับเทวทูต เขามาจับแขนแล้วพาไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ผมจึงถามเขาว่า จะพาไปไหนเขาก็บอกว่าจะพาไปนรก ในใจตอนนั้นก็ตกใจครับคิดว่าเราตายเสียแล้ว แต่เมื่อไปถึงเมืองนรก ฝ่ายพญายมบาลก็บอกว่า ยังไม่สิ้นอายุไข แต่ก่อนกลับฝ่ายท่านยมบาลได้บอกว่า เมื่อลงมานรกแล้วให้ได้ไปชมเมืองนรกก่อน จะได้นำไปบอกกล่าวว่าคนทำบาปจะต้องมารับผลเช่นไร ซึ่งการไปชมเมืองนรกครั้งนั้น เห็นแต่ความทรมานอย่างแสนสาหัส คนที่เป็นพระตกนรกก็มีไม่ใช่น้อย เพราะสังเกตเห็นราวสำหรับผ้าจีวรขนาดเท่าลำตาล ยังมีลักษณะอ่อน เพราะน้ำหนักผ้าจีวรที่พาดนั้น เพราะการรับโทษต้องเปลื้องผ้ากาสาวพัสออกก่อนทั้งหมด และสิ่งที่น่ากลัวก็คือ พระที่ทำผิด จะได้รับโทษหนักหนาสาหัสกว่าชาวบ้านอย่างมาก เมื่อชมเมืองนรกแล้ว เทวทูตจึงนำมาพาเข้าร่างเดิม จากนั้นอาการไข้ทรพิษก็ดีขึ้นเรื่อยๆ และหายไป จึงนำเรื่องไปเมืองนรกนี้มาเล่าให้ญาติพี่น้องฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อและหัวเราะเยาะว่าเพ้อเจ้อ หลังจากนั้นจึงไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกเลย นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดครับที่เป็นประสบการณ์ตรง เรื่องการไปพบเมืองสวรรค์และเมืองนรก ตามหลักการของพระพุทธศาสนา ก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องดังกล่าวนี้ และเป็นเรื่องที่เป็นปัจจตังนั่นเองครับ ที่รู้ได้เฉพาะตน สำหรับผู้ที่ปฏิบัติจะรู้ได้เอง หวังว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อย ที่จะทำให้สามารถดำรงตนให้อยู่ในความไม่ประมาทได้ ท่านผู้ฟังสามารถรับชมรับฟังเรื่องราวตำนานครูบาอาจารย์ ตำนานพระพุทธศาสนา ตำนานความเชื่อความศรัทธาท้องถิ่น รวมถึงเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวตามรอยความศรัทธาได้บนช่อง YouTube ช่องนี้ครับ FaithThaiStory และติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้า กลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ